สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูตึกสาธิตนะคะ ทุกคนไปดูกันเลย ตามมาค่ะเป็นทางเดินนะคะที่เราจะขึ้นไปด้านบนเพื่อที่จะไปดูน้องๆนะคะ ว่าน้องๆกำลัง study
เรียน
กันนะคะทุกคน
It's kinda couple crazy
ค่ะตอนนี้นะ คะน้องเนี่ยก็กำลังเรียนอยู่ตรงนู้นนะคะ ไปดูกันค่ะ
that were a part of me. It just didn't seem fair, wasn't going anywhere. So I did all the things I could to get away, but thinking the love
ห้องน้ำนะคะของตึก
ตึกเก้า
สาธิตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พัดลมเย็นๆเลยนะคะ
สะอาดน่าใช้นะคะ มีพัดลมด้วย
ค่ะ ถ้าเราใช้เสร็จใช่ไหมคะ พอเริ่มหนาวแล้วปิดด่วนเลยนะคะ
I needed time alone, I needed time to grow,
สวัสดีค่ะ
I needed time to find my
ที่นี่นะคะก็คือ U Store นะคะ เป็น U Store สำหรับนักศึกษาและนักเรียนนะคะที่อยู่ภายในราชภัฏเพชรบุรีนะคะ
นักศึกษาจะได้ส่วนลดพิเศษด้วยค่ะ
Give it everything. And this time I know I'm gonna do it so damn
นี่นะคะตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นธนาคารออมสินนะคะ เป็นธนาคารที่อยู่ในมอนะคะทุกคน
all that I can. 'Cause I know
ตรงข้างๆตึกวิวิทยาภิรมย์นะคะ ก็จะเป็นติงคาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่ที่สุดยอดมากทุกคน พาไปดู พาไปดู
Turn me into a better man. I'm doing better now.
Mix berry
My emotions come back
ใช่ ใช่
แก้วละสามสิบบาทเอง
เอาดี
Let my guard down.
เอาดี มาก
อร่อยด้วย
Somewhere, learning how to take things
ข้างหน้าเป็นอะไรคะ
I did all the things I could to get away.
โอเค
And now thinking the
มีคนนะคะ ห้ามพูดเสียงดังเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวเขาจะรู้นะคะว่าเราคิดอะไรอยู่
I had my time to grow.
มาค่ะ
I had my time to find my way. So this time I'm gonna give
นี่ค่ะ
This time I'm gonna give her everything.
สามารถใช้ค้นคว้าหางานได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำงานในนี้ได้ด้วยนะคะทุกคน เล่นเกมด้วย ไม่ใช่
มีที่กินข้าวอะไรอย่างงี้ทุกคน
เป็นร้านใช่ไหม
ถูกต้องเราไปมัมมัมกัน
And I know she'll be worth it. And I do what it takes to keep this thing together. Keep it together. All this time it turned me into A better man.
ต้มยำกุ้ง ของมะนาว
I don't know who she gon' be, but all I know is she gon' get the best of me.
ต่อไป มาหม่ำก่อนมาหม่ำกุดบุย เจอกัน กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปดู สนามกีฬากันนะคะ ซึ่งเราก็จะไปดูอะไรบ้าง อะไรบ้างเอ่ย
ที่นี่คือที่ไหน
ที่นี่คือสระว่ายน้ำเดี๋ยวเราพาไปดูสระว่ายน้ำกันก่อนดีกว่า เพราะว่ามันเป็นของดีนะคะ ถามว่าอะไรดี เราดูเราดู
A one, two, here we go.
About not too long ago, I woke up feeling kinda blue.
So I.
I picked up my phone and I decided that I'd hit up you.
So then.
We talked for a little while, asked me if I could roll through.
So we.
Met up, got food, and we spent time till the night was through.
Can I?
Call you my own, and can I call you my lover? Call you my one and only girl.
Can I?
Call you my everything, call you my baby. You're the only one who runs my world. I remember this night we had outside on the grass, us two.
We were.
Gazing up at stars, we smiled as my eyes
อันนี้นะคะก็จะเป็นตลาดหลังหอค่ะ ชื่อว่าตลาดกระโหนดจะมีในทุกเย็นวันอังคารพุธพฤหัส ร้านก็จะเริ่มตั้งกันในตอนเย็นนะคะ มีของกินเยอะมาก แล้วก็มีพวกพี่นักศึกษามหาลัยมาร้องเพลงจอยๆกันค่ะ
Call you my lover, call you my one and only girl.
Can I?
Call you my everything, call you my baby. You're the only one who runs my world.
วันนี้เราก็มาอยู่กับน้องๆม สี่ทับหนึ่งกันนะคะ ชื่ออะไรกันคะ
ชื่อแทนครับ
ชื่อหนึ่งครับ
โชกุนครับ
ชื่อฟ้าครับ บรรยากาศการเรียนที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ บอกหน่อย
ก็สำหรับผมก็สนุกดีครับ คุณครูก็พูดกันง่ายครับ เป็นกันเอง
น้องแทนล่ะ
เอ่อเป็นโรงเรียนที่มีสวัสดิการดีมากครับ มีหลากหลายอย่างคุณครูเป็นกันเองครับ
เรามีอะไรจะฝากบอกคนที่กำลังจะเข้ามาสมัครใหม่ไหม น้องๆที่เข้ามาใหม่
ก็อยากให้เข้ามาเป็นแบบ แบบชาวสาธิตด้วยกันครับ
ก็ถ้ากังวลเรื่องเพื่อนไม่ต้องกังวลเลยครับ เพราะว่าโรงเรียนสาธิต friendly มากครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อะไรค่ะ
ชื่อเพลงค่ะ
ชื่อโบนัสค่ะ
อยู่ห้องอะไรคะ
อยู่สี่ทับหนึ่งค่ะ
อยู่ห้องสี่ทับหนึ่งเหมือนกันค่ะ
โอเค อยากจะถามว่าบรรยากาศในห้องเรียนเนี่ยเป็นไงบ้างคะ
ก็คือแบบว่าอาจารย์อะเป็นกันเองมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยเราสามารถแบบว่าอาจารย์คะหนูไม่เข้าใจตรงนี้อาจารย์อธิบายให้ใหม่ได้ไหมคะคืออาจารย์เขาจะอธิบายให้ใหม่ได้เลยค่ะ
ก็ ทั้งสังคมต่างๆ มันก็ดีมากๆจริงๆ อาจารย์ก็เป็นกันเองมาก ก็อยากให้ทุกคนลองมาเรียนกัน
Call you my baby, you're the only one who runs my world. Oh, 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 yeah, yeah. Oh, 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 oh.